ใบ เทื่อละเจ็ดหน่วยแปดหน่วยพี่น้อง แต่ว่าปีนี้นี่บ่แม่นสิได้เป็นร้อยพู้นติ หลายอีหลีเด้ บ่แม่นธรรมดาเด้พี่น้อง พี้แหมละเบิ่งแหน่ บักนาวหลายหลาย ปีนี้สิได้กินคักกินแหน่อยู่ดอก บ่ได้ซื้อเขาดอก อันว่าหน่วยหนึ่งกินจนนั่นล่ะ บักนาวอิหยังหน่วยใหญ่หน่วยไซให้เบิ่งแหน่ เขาเอิ้นบักนาวเกษตรเนาะ ทางการเอิ้นบักนาวเกษตร บักนาวพันธุ์นี่ พันธุ์บักใหญ่เอาโลด เพราะว่าเขาผสมมาเนาะ บักนาวซุมนี้บักนาวผสมจากบักนาวสีกับบักนาวธรรมดา เขาผสมมาเขาเลยเอิ้นบักนาวเกษตรพี่น้อง พุ้นน่ะหน่วยใหญ่คือหยังหน่วยเขานะ ห้อยเป็นต้นเต้นอยู่พี่น้องเอ้ย นี่ กำลังพวงก็ดกดก เดี๋ยวป้าเดือนก็สิมาตอนเอากิ่งเขาไปนะ กิ่งเขาไปปลูกบ้านเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็ควบแน่นเด้ นี่ควบแน่น พอมันนั่นออกฮากออกหยัง เฮาก็มาเปลี่ยนใส่กระถางจั่งซี้ล่ะพี่น้อง มันก็สิได้ดี อันนี้ก็ตอนคือกัน อันนี้ป้าเดือนบ่ได้ตอนดอก คุณหมอเขาเป็นคนตอน คุณหมอตอนมาปลูก พู้นอีกกระถางหนึ่ง อันนี้เพิ่นตอนมา เพิ่นสิเอาไปปลูกไฮ่เพิ่น ป้าเดือนก็สิไปตอนเอาของป้าเดือนต่างหากดอก อันนั้นคุณหมอเขาตอน ป้าเดือนบ่ได้ตอน ป้าเดือนปลูกอันนี้ นี่เด้ อันที่ป้าเดือนนั่น เอามะกรูดมา มันเกิดฮากแล้ว ป้าเดือนก็เลยเอามาซำไว้นี่พี่น้อง นี่มะกรูด มะพริก นี่มะกรูดกำลังสิแตกยอดน้อยขึ้นมา เอามะกรูดมาปลูกไว้ เบิ่งหมากพริกป้าเดือนก็งามๆ นี่หมากพริกพี่น้อง เบิ่งหมากพริก มะเขือเทศ ป้าเดือนเอามาปลูกไว้ให้นาย กำลังเป็นหน่วยน้อย กำลังเป็นหน่วยน้อยพี่น้อง เห็นบ่ อันนี้หมากพริกเบิ่ง หมากพริกงามๆ หมากพริกเป็นหน่วยเลยเห็นบ่ เขาเอิ้นพริกจินดา อันนี้ก็หมากนาว หมากนาวตอนคือกันนี่ ป้าเดือนตอนมาจากบ้านธนากร บ้านเจ้านายธนากร ป้าเดือนก็เลยเอามาปลูกไว้นี่ ตอนไว้พี่น้อง ตอนหมากนาวไว้ โอ้ย อันนี้ก็คือกัน บ่แม่นสิเป็นขาวๆ เป็นเพลี้ยซะติหั่น โอ๊ะ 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 โอ๊ย เจ็บขา งอขาก็ยังบ่ได้อยู่ เป็นเพลี้ยอิหยังมา มะเขือเขี้ยนี่แหม คือเป็นจั่งซี้ คือเป็นงอๆ แง่งๆ พี่น้อง อันนี้ดอกเข็มป้าเดือน ดอกเข็มป้าเดือน ป้าเดือนเอา เขาเอิ้นเสียบ นี่ เฮ็ดเสียบเนาะพี่น้อง เสียบกิ่ง เสียบกิ่งไว้ ป้าเดือนเสียบกิ่งไว้ เขาแตกยอดแตกหยังแล้ว อันนั้นกำลังสิออกดอกพี่น้อง อันนั้นออกดอก กำลังออกดอก ดอกเข็ม ป้าเดือนก็เอาทาบกิ่ง เอาสีแดง สีขาว มาทาบกิ่ง ป้าเดือนได้มาจักสีบุ ป้าเดือนก็จำบ่ได้ มันออกดอก มันก็ค่อยสิจำได้ แต่ว่าต้นนี้สีชมพูนี่ ป้าเดือนก็เลยเอาสีแดงมาทาบไว้ สีแดงบ่ทันออกดอกอยู่ อันนี้ก็สีขาว สีชมพู ป้าเดือนเอามาทาบกิ่งไว้เนาะพี่น้องเนาะ ทาบกิ่งไว้ อันนี้อะโวคาโด นี่อะโวคาโดป้าเดือน นี่อะโวคาโดป้าเดือน ทันได้เอาไปปลูกอยู่ เดี๋ยวจั่งค่อยสิเอาไปปลูกบ้าน ฝนตกงวดนี้ล่ะสิเอาไปปลูกทางบ้านพุ้นดอก ฝนตกจักหน่อยก่อน นี่ป้าเดือนเฮ็ด นี่ป้าเดือนเสียบกิ่ง อันนั้นก็เสียบกิ่งคือกัน นี่กำลังออกดอกพี่น้อง บ่ฮู้ว่ามันสิเป็นดอกสีใดเนาะ แต่ว่าต้นนี้ป้าเดือนฮู้แล้วล่ะว่าเป็นสีชมพูนี่ แต่ว่าต้นนั้นออกดอกแล้วจักสิเป็นสีหยัง นี่ป้าเดือนเอาดอกสี อันนั้นกิ่งสีแดงหรือสีขาวบ่ฮู้ ป้าเดือนเอามาเสียบไว้เนาะพี่น้องเนาะ สีแดงหรือสีขาวก็บ่ฮู้ อันนี้ก็เสียบติดแล้วกำลังเกิดนี่ นี่กำลังโผล่ขึ้นมา นั่น อันนั้นกิ่งหนึ่งนั่นน่ะ นั่นติดแล้ว แต่ว่าอันนี้ออกดอกบ่ฮู้ว่ามันสิเป็นสีใด เดี๋ยวให้เขาออกนั่นกัน